ครัวไทยสะใภ้ออสซี่สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้วีสิพาไปกินสลัดโรลกันค่ะ มื้อนี้วีก็สิใส่แผ่นแป้งของเวียดนามเนาะค่ะมื้อนี้วีก็สิมาบอกวิธีการใส่แป้งเวียดนามแบบบ่ต้องจุ่มน้ำก่อนเนาะค่ะอันดับแรกเฮาก็มาเบิ่งเครื่องเคียงกันก่อนนะคะวีก็สิใส่แตงกวาญี่ปุ่นเนาะค่ะวีก็สิ
อัน
ตัดขนาดตามที่วีต้องการเนาะค่ะจากนั้นวีก็สิขูดค่ะวีก็สิใส่ที่ขูดบกอบ้านเฮานี่ล่ะค่ะขูดเป็นแนวยาวเนาะค่ะ เฮาก็เอาแครอทแล้วก็แตงกวามาขูดให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะจากนั้นเนาะค่ะวีก็สิมีปูอัดกับกุ้งค่ะปูอัดนี่วีก็สิแผ่ออกไว้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยววีสิลงวิดีโอวิธีการแผ่ปูอัดไว้ให้เนาะค่ะ กุ้งวิตัวใหญ่มันวีก็สิผ่าออกเคิงเนาะค่ะผักมื้อนี้วีก็สิมีใบโหระพาฝรั่งแล้วก็โอ๊กกรีนและโอ๊กแดงค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อเนาะค่ะวีสิบอกว่าแป้งเวียดนามของเขานี่สิบางบางค่ะบางแบบถ้าเราเอาไปจุ่มก่อนที่มาห่อนี่มันสิเละค่ะหมายถึงจุ่มน้ำเด้อค่ะจุ่มน้ำเฮาก็เอาผักสลัดของเฮาลงไปค่ะเฮาก็เอาเครื่องของเฮาลงไปค่ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายค่ะผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ค่ะหรือว่าผู้ใดอยากใส่ผักที่มันแตกต่างจากที่วิใส่ก็สามารถใส่ได้เลยนะคะหรือว่าผู้ใดอยากใส่เส้นขนมจีนหรือเส้นหมี่เข้าไปนำก็แซ่บคือกันในวิดีโอวีก็สิบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดกินเองทุกคนก็เรียงผักตามวิดีโอเลยค่ะเฮาก็เหลือผักออกมาจากแผ่นแป้งหน่อยนึงเนาะค่ะเพื่อความสวยงามตอนเฮาตัดค่ะจากนั้นก็ใส่แผ่นปูอัดลงไปค่ะตามวิดีโอเลยค่ะทุกคนค่ะสังเกตได้ว่าแป้งแผ่นแป้งน่ะมันสิเปียกจากผักของเฮาแล้วเนาะค่ะจากนั้นเนาะค่ะวีก็สิใส่น้ำเปล่าค่ะแตะลงไปหม่องมุมนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเฮาม้วนแผ่นแป้งมันสิได้ติดกันค่ะ
ค่ะ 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 แตะ
จากนั้นเนาะค่ะเนื่องจากว่าเฮาบ่ได้จุ่มน้ำแม่นบ่ค่ะทุกคนค่ะวีก็สิเอาน้ำเปล่าเนาะค่ะเอามาทาทาทาให้แผ่นแป้งเฮามันนิ่มค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคของวิเบิ่งวิดีโอใดเขาก็บ่บอกค่ะเฮ็ดจั่งใดให้แผ่นแป้งเฮาบ่ขาดค่ะ
ไปเนาะค่ะ
ถ้าแผ่นแป้งของทุกคนขาดเนาะค่ะบ่ต้องเป็นกังวลค่ะซ่อนมันลงไปค่ะซ่อนแผ่นใหม่ลงไปค่ะบ่ต้องย้านว่าเฮาสิใส่หลายแผ่นค่ะเพราะว่าเวลาแป้งมันเปียกลงมาแล้วมันสิอ่อนของมันเองค่ะจากนั้นก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดจั่งใดให้สลัดโรลของเฮามันบ่ติดกันเนาะค่ะเฮาก็ใส่งาค่ะวิสิใส่งาขั่วเนาะค่ะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะโรยลงไปค่ะแล้วเฮาก็ใส่เอาสลัดโรลของเฮากลิ้งลงไปค่ะให้มันติดกับแผ่นงาเม็ดงาเนาะค่ะ
ค่ะ
วิธีนี้สิซอยได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเฮ็ดให้สลัดโรลของเฮาบ่ติดกันเวลาเฮาเอาไปเรียงใส่จานเนาะค่ะ สลัดโรลก็ยังสิติดกันอยู่เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่ติดหนึบหนับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบบของกุ้งเนาะค่ะ ผู้ใดสิใส่กุ้งทั้งตัวก็ได้เลยเนาะค่ะ แต่กุ้งวิคิดว่ามันโตใหญ่แล้วเวลาเอาไปห่อมันสิทะลุออกมาค่ะ วิก็เอากุ้งมาผ่าตรงกลางค่ะผ่าครึ่ง เอามาเฮ็ดแบบปูอัดเลยค่ะ เห็นบ่แป้งวิก็ยังขาด ส่วนมากห่อใส่กุ้งแล้วมันสิขาดค่ะทุกคนค่ะ หลังกล่องบางอันวิก็เอาซ่อนเอาซ่อนแผ่นแป้งอีกเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้น้ำจิ้มของวีวีก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ วีก็สิซื้อแบบสำเร็จค่ะ เป็นซีฟู้ดค็อกเทลค่ะ เอามาเรียงจัดใส่จานน่ารับประทานมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดตามกันเบิ่งนะคะ
วิก็
ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของวีเนาะค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ